ไหม
กราบก่อนค่ะ
กราบกี่ครั้งคะ
สามครั้งค่ะพุทธังวันทามิ
อ่ากราบ
ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ
แล้วก็สวดมนต์พร้อมกัน
ไหว้พระพร้อมกันค่ะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
เก่งจังเลยอ่ะ
สวา
เดี๋ยวต่อไปคิวหนูนะลูก
คา โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
แล้วทำไงต่อคะ
กราบสามครั้งอีกค่ะ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ
ว้าวเก่งไหมคะ
สาธ
สาธุ
ุ
ค่ะปรบมือให้ตัวเองเยี่ยมมากเลยค่ะ
ค่ะ